สวัสดีครับ อยู่กับผมเหมือนเดิมบ่าวเอ็มช่องบ่าวเอ็ม DIY นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำการต่อใช้งานไดโอดกันไฟย้อนนะครับ ในที่ผมถืออยู่เป็นไดโอดบริดจ์นะครับ เป็นแบบสี่ขานะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ วิธีต่อใช้งานก็ง่ายๆครับเพื่อนๆ สังเกตดูขาของไดโอดบริดจ์ตัวนี้นะครับ จะเป็นสี่ขานะครับ แต่ว่าจะมีขาหนึ่งนะครับที่วางแนวไม่เหมือนเพื่อนเห็นไหมครับ เพื่อนวางเป็นแนวนอน แต่ว่าตัวนี้จะวางเป็นแนวขวางนะครับ หรือถ้าพลิกมาฝั่งนี้เพื่อนเป็นแนวขวาง เจ้าขั้วบวกนี้จะวางเป็นแนวนอนนะครับ ก็มาดูจะตรงกับสัญลักษณ์เครื่องหมายบวกตรงนี้นะครับ ให้เราต่อขั้วบวกตรงนี้นะครับ เป็นฝั่งที่ออกไปเชื่อมต่อกับโหลดนะครับ ส่วนขั้วที่อยู่ด้านข้างขั้วบวกตรงนี้ก็คือต่อไฟขั้วบวกจากแหล่งจ่ายเข้ามาอาจจะเป็นแบตเตอรี่นะครับ หรือว่าจากแผงโซลาร์เซลล์นะครับ เป็นขั้วบวก in เข้ามาตรงนี้ ส่วนขั้วลบก็ต่อไปโดยปกติ ไดโอดเราจะใช้ขั้นในขั้วที่เป็นขั้วบวกนะครับ โอเค เพื่อนๆถ้าไม่อยากบัดกรีนะครับ ก็สามารถใช้เป็นหางปลาแบบนี้นะครับ จะมีสองสายนะครับ สายหนึ่งอ่ะดูสายแรกก่อนนะครับ สายแรกจะเป็นแบบนี้ครับ เป็นสายเส้นเดียวนะครับ เอาไว้ต่อเข้ากับขั้วบวกตัวนี้นะครับ ต่อขั้วบวกเพื่อเอาไปใช้งานนะครับ เพื่อต่อเข้าโหลด โอเค เราก็ต่อเข้าที่ขั้วบวกนะครับ ตัวนี้ อ่ะโอเค ส่วนสายที่เราทำเป็นสายพ่วงถึงกันแบบนี้นะครับ เราก็จะต่อกับขั้วที่อยู่ติดกับขั้วบวกที่เราต่อไปใช้งานนะครับ เพื่อให้เป็นไฟตรงนี้มันจะเข้ามาจากแหล่งจ่ายจากแผงหรือว่าจากแบตเตอรี่นะครับ โอเค อ่าวันนี้ผมก็ต่อไว้สองตัวนะครับ แต่ว่าตัวที่อยู่ในรางเหล็กตัวนี้นะครับ ผมต่อสลับกันนะครับ โดยที่เอาฝั่งที่เป็นขาอินนะครับ มาต่อเป็นขาออกเพื่อดูว่าไฟไหลหรือเปล่านะครับ แล้วก็เอาฝั่งที่เป็นขาเอาเนี่ยรับไฟมาจากแหล่งจ่ายนะครับ แต่ตัวนี้ผมจะต่อให้ถูกต้องนะครับ อ่าตัวนี้ตัวที่ต่อผิดจะเชื่อมต่อกับหัวแจ็คตัวนี้ไว้นะครับ เพื่อเอาไปต่อกับโหลดดูว่ามีไฟไหลไปหลอดไฟจะติดหรือเปล่า ส่วนแจ็คตัวใหญ่ตัวนี้เป็นตัวที่ต่อถูกต้องนะครับ ถ้าต่อถูกไฟไหลไฟ แอล อี ดี ตัวนี้ก็จะติด อ่ะผมจะต่อตัวนี้นะครับ สายบวกตัวนี้เป็นไฟขาเอาไปที่โหลดนะครับ ผมจะขันน็อตเข้าที่ terminal ก่อนนะครับ โอเค แล้วก็สายอีกฝั่งหนึ่งที่เราลิงก์ถึงกันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นขา in ที่รับไฟมาจากแหล่งจ่ายนะครับ เราจะคั่นที่ขั้วบวกนะครับ ส่วนขั้วลบเราก็ต่อตรงจากแหล่งจ่ายไปที่โหลดได้เลยนะครับ เราจะคั่นไดโอดที่ขั้วบวกขั้วเดียวนะครับ โอเคนะครับ ผมต่อทั้งสองเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเราจะมาทดลองตัวที่เราต่อสลับขั้วที่เอาขั้วบวกไปเป็นสายฝั่งอิน แล้วก็เอาข้างๆขั้วบวกเป็นตัวไฟเอานะครับเดี๋ยวผมจะเปิดกระแสไฟเข้ามา นี่ครับ ไฟไม่ติดนะครับ ก็คือเปรียบเสมือนว่าไฟจากแบตเตอรี่จะย้อนกลับมาที่อุปกรณ์เราหรือเปล่า มันไม่ไหลนะครับ ไฟไม่ติด อ่า โอเค เดี๋ยวผมจะสลับนะครับให้ดูตัวที่เราต่อถูกต้องนะครับ ขั้วบวกเอาออกเป็นไฟขาเอานะครับ แล้วก็ข้างๆขั้วบวกเป็นไฟขาอินจากแหล่งจ่ายนะครับ อ่ะ เปิดไฟเข้ามา นี่ครับ ติดเรียบร้อยแล้วนะครับ ทวนให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็คือ นี่ครับ ส่วนใหญ่แล้วที่ตัวไดโอดมันก็จะมีสัญลักษณ์เครื่องหมายบวกบอกนะครับ ขั้วนี้ก็คือต่อออกไปใช้งานนะครับ อ่า นี่ครับ แล้วตัวที่จะต่อรับเข้ามาก็คือ เราพลิกอันนี้มาหาเราก็ได้ครับ ตัวที่เป็นไฟบวกออกไปนะครับ ตัวที่อยู่ติดกับขั้วบวกตรงนี้ เราเชื่อมสายถึงกันนะครับ เพื่อรับไฟจากแหล่งจ่ายเข้ามานะครับ นี่ครับ ขาที่เราเอาไปใช้งานก็คือ ขาที่เขาวางแนวไม่เหมือนเพื่อนนะครับ ถ้าไดโอดบางยี่ห้อบางร้านที่ซื้อมาเขาไม่ได้สกรีนตัวนี้มาให้นะครับ ก็สังเกตง่ายๆนะครับ ว่าขาที่เขาวางแนวไม่เหมือนเพื่อน คือขาบวกที่เราจะเอาไปใช้งาน ส่วนที่ติดกับเขาเนี่ยจะเป็นฝั่งขาอินเข้ามา โอเคครับสำหรับการแนะนำการต่อใช้งานไดโอดกันไฟย้อนไดโอดบริดจ์ก็จะประมาณนี้ยังไงถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยหรือแบ่งปันแชร์ประสบการณ์แชร์ข้อมูลเกี่ยวกับไดโอดหรือระบบโซลาร์เซลล์ก็คอมเมนต์ใต้คลิปกันได้เลย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องบ่าว เอ็ม DIY ด้วยขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ